หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมบรรพบุรุษของเราตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายนิยมสร้างเจดีย์กันมากเพราะบุญนี้เป็นบุญที่ทำแล้วได้อานิสงส์มหาศาลอย่างคาดไม่ถึง เหตุผลนี้เองจึงทำให้คนในสมัยก่อนขวนขวายสร้างพระเจดีย์ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เนื่องจากบุญจากการสร้างเจดีย์ทำให้เกิดในตระกูลสูงได้ความสมบูรณ์ของชีวิตในทุกด้านแล้วที่สำคัญเป็นบุญที่ทำให้มีบารมีเต็มเปี่ยมจนสามารถหมดกิเลสนิพพานได้โดยง่าย จนเรามักจะได้ยินเรื่องราวการสร้างพระเจดีย์ถวายเป็นพุทธบูชาถึง แปดหมื่นสี่พัน องค์บ่อยๆโดยกษัตริย์ยุคนั้นยุคนี้เศรษฐีคนนั้นคนนี้ซึ่งจะขอยกตัวอย่างมาเล่าให้ฟังสั้นๆสักเรื่อง ย้อนไปในสมัยพุทธกาลในครั้งที่พระเจ้าปเสนทิโกศลได้ทอดพระเนตรเห็นทรายขาวที่ดูงดงามตระการตาจนเกิดพระทัยเลื่อมใส นึกถึงคุณของพระรัตนตรัยอย่างแรงกล้าจึงรีบชวนบริวารทุกคนช่วยกันก่อเจดีย์ทรายเพื่อบูชาพระรัตนตรัยถึง แปดหมื่นสี่พัน องค์ด้วยความปลื้มเป็นล้นพ้นจากนั้นก็เสด็จไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วัดบุพารามและได้ทูลถามถึงอานิสงส์ พระพุทธเจ้าตรัสชื่นชมขออนุโมทนาที่พระองค์และทุกคนมีศรัทธาแรงกล้าที่ก่อเจดีย์ทรายถึง แปดหมื่นสี่พัน องค์เพราะแม้แต่ก่อแค่องค์เดียวก็ได้รับอานิสงส์มากอย่างไม่มีประมาณแล้วเพราะจะไม่ต้องตกนรกตลอดร้อยชาติถ้าเกิดเป็นมนุษย์ก็จะอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างมีชื่อเสียงเกียรติยศไปทั่วทุกทิศและจากโลกนี้แล้วก็จะได้ไปเสวยทิพยสมบัติบนสวรรค์ การก่อเจดีย์เป็นการกระทำของผู้มีดวงปัญญาแม้พระตถาคตเองก็เคยทำมาแล้วในครั้งเป็นพระโพธิสัตว์ ในครั้งนั้นตถาคตยากจนมากมีอาชีพตัดฟืนขายวันหนึ่งได้พบทรายขาวสะอาดจนเกิดจิตศรัทธาจึงได้หยุดตัดฟืนแล้วได้ก่อเจดีย์ทรายทั้งวันโดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยจากนั้นก็เปลื้องผ้าห่มของตนฉีกทำเป็นธงประดับไว้เพื่อบูชาพระติสสะสัมมาสัมพุทธเจ้าพอเสร็จก็อธิษฐานจิตขอให้ผลบุญนี้เป็นปัจจัยแห่งพระโพธิญาณในอนาคตกาล ด้วยบุญนี้ครั้นเมื่อตายไปแล้วทำให้ได้ไปเกิดอยู่บนชั้นดาวดึงส์มีวิมานสูงสิบสองโยชน์เสวยทิพยสมบัติอยู่ถึง สองพัน ปีทิพย์เมื่อสิ้นอายุไขแล้วได้มาจุติมาเกิดเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าพาราณสีได้ท่องเที่ยวอยู่ในมนุษย์โลกบำเพ็ญบารมีญาณจนเต็มเปี่ยมแล้วจึงอุบัติเป็นพระตถาคต จะเห็นว่านี่ขนาดเจดีย์ทรายยังได้อานิสงส์อันไม่มีประมาณขนาดนี้อีกทั้งเป็นบุญที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเลือกทำเพื่อให้บารมีเต็มเปี่ยมจนบรรลุพระโพธิญาณในที่สุด อานิสงส์การร่วมบุญสร้างพระธาตุเจดีย์เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุหรืออัฐิธาตุของบุคคลที่ควรบูชาได้แก่พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์และพระเจ้าจักรพรรดิถือเป็นการสร้างมงคลให้กับตนเองอย่างสูงที่สุด ถวายยอดฉัตรพระเจดีย์ได้รับการเคารพยกย่องเกิดในชาติตระกูลสูงมีสง่าราศี ถวายทองคำ ผิวพรรณงามเปล่งปลั่งอุดมมั่งคั่ง ถวายเงินใจสว่างไสวอยู่เย็นเป็นสุข ถวายอัญมณีรัศมีกายทิพย์สว่างมีราศีมักประสบโชคดี ถวายบรรจุพระเครื่องมีกำลังใจต่อสู้กับอุปสรรคมักมีคนช่วยเหลือเวลามีปัญหา ถวายแผ่นทองคำเปลวปิดองค์พระเจดีย์ มีราศีผิวพรรณงามใจสว่างอบอุ่นใจ ถวายอิฐหินปูนทราย มีแต่ความมั่นคงในชีวิตใจคอหนักแน่นไม่โลเล สร้างองค์พระเจดีย์มักได้สิ่งอันพึงปรารถนาสุขภาพดีไม่มีวันอดตาย ถวายธงหลากสีประดับองค์พระธาตุมีสง่าราศีกายทิพย์สว่าง ถวายโคมไฟให้แสงสว่างหรือเทียน ใจสว่างชีวิตสะดวกสบายมีอุปสรรคน้อยลงมีปัญญาธรรมสูงขึ้นเบิกทางสู่ทิพยเนตร ถวายดอกไม้อันบริสุทธิ์ต่างๆช่วยให้สุขสงบใจใจสะอาดสดชื่นผ่องแผ้ว ถวายธูปเครื่องหอมต่างๆช่วยให้อบอุ่นมั่นคงในใจ ใจสว่างมีอุปสรรคน้อยลงมีกลิ่นกายสะอาดรู้สึกสดชื่นเสมอ ถวายแผ่นหินปูพื้นพระเจดีย์ ช่วยให้เรามีบริวารดี มีสมาธิดี มีเวลาปฏิบัติธรรมมากขึ้น ถวายกระจกสีประดับองค์พระเจดีย์ช่วยให้มีกายทิพย์สว่าง มีสง่าราศี มีคนศรัทธาเห็นความดีในตัว ถวายผ้าเหลืองครอง หุ้ม องค์พระเจดีย์ช่วยให้เพิ่มเนกขัมมะบารมี ใจสงบขึ้น มีโอกาสได้วิมุตติธรรมเร็วขึ้น ส่งน้ำพระธาตุช่วยให้ใจสะอาด สงบสว่างขึ้น กายและใจชุ่มชื่นแจ่มใส สุขภาพดี ถวายข้าวอาหาร เวนข้าวบูชาพระธาตุ ช่วยให้อุดมสมบูรณ์ อิ่มอกอิ่มใจ สุขภาพดี เวียนเทียนรอบองค์พระเจดีย์ช่วยเพิ่มวิสัยปัจจัยแห่งกุศลธรรม เป็นสิริมงคล ช่วยยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น สะอาดขึ้น เป็นเจ้าภาพหรือมีส่วนช่วยจัดงานฉลองพระธาตุ ช่วยให้ประสบสุขในชีวิต โดยทั่วไปแทบทุกด้าน อุดมมั่งคั่ง มีคนเคารพยกย่อง ช่วยเหลือเสมอ บูรณะซ่อมแซมเจดีย์พระธาตุ ช่วยสุขภาพดี อายุยืน รูปร่างหน้าตาผิวพรรณดี มีฐานะมั่นคง สร้างเจดีย์บรรจุพระบรมธาตุ ชีวิตมั่นคง สุขสมปรารถนาทุกด้าน เป็นที่เคารพยกย่อง ได้มรรคผลนิพพานเร็วขึ้น ถวายภาชนะบรรจุพระบรมธาตุในเจดีย์ช่วยให้ชีวิตมั่นคง ปลอดภัย มั่งคั่ง มีบริวารดี มีเกียรติ เป็นที่ยกย่อง ถวายบทสวด เทปสวดมนต์ สวดบูชาพระธาตุ ช่วยให้เป็นที่ยกย่องสรรเสริญ จากคนทุกหมู่เหล่า ได้ยินได้พบแต่สิ่งที่ดีงาม เสียงใสไพเราะ มีวาจางดงาม มีสมาธิดีขึ้น ดังนั้นโอกาสทองมาถึงพวกเราทุกคน หากว่าท่านมีโอกาสได้ร่วมสร้างพระเจดีย์ถือเป็นการสร้างบุญใหญ่อันควรค่าในชีวิต เพราะการสร้างเจดีย์แต่ละองค์ไม่ได้เป็นสิ่งที่สร้างได้ทุกวัน หรือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆเลย ขอขอบพระคุณที่มาและขออนุโมทนาสาธุผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้เรียบเรียงข้อมูลดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ขอขอบพระคุณค่ะ